การลบแบบตรงหลักนะคะ ลบได้ก็ลบธรรมดาเลย อันนี้ลบได้ไหมคะ ตัวตั้งน้อยกว่า ให้ใส่บาร์ไว้ ต่างกันอยู่สี่เขียนแบบนี้นะคะ ลบได้ก็ลบ อันนี้ลบไม่ได้ ใส่หมวกให้มันหน่อย ใส่บาร์ ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ อันนี้นะคะเหลือเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็คือ เราลบออกมาแล้ว แต่ยังไม่มีได้คำตอบที่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้น ต้องแปลงคำตอบค่ะ ทบสิบ ลดหนึ่ง ทบสิบ ทบเก้า ลดหนึ่ง ถ้าต่อเนื่องกันแบบนี้จะเป็นทบสิบ ทบเก้า แล้วก็ลดหนึ่ง แต่ถ้าไม่เป็นแบบนี้นะคะ ให้ให้แปลงเป็นทบสิบ แล้วก็ลดลงหนึ่งเลยค่ะ ก็จะได้คำตอบ แบบนี้นะคะ